สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็อยู่ในแอปโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต กันเช่นเคยครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์ในคู่ของแมนซิตี้นะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็เป็นบอลถ้วยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามากรอกอันดับกับคะแนนกันนะครับผมมากรอกสถิตินะครับผมห้านัดหลังสุดนะครับฝั่งแมนซิตี้เจ้าบ้านวันนี้ทำได้ สิบสอง ประตูนะครับผมในห้านัดหลังสุดนะครับส่วนอาร์เซนอลทำได้ สิบสอง เช่นเดียวกันนะครับผม อันดับกับคะแนนไม่มีนะครับเป็นบอลถ้วยนะครับผมก็ใส่ศูนย์ไม่มีนะครับผมวันนี้ก็เป็นทางของแมนซิตี้นะครับเจ้าบ้านนะครับเป็นทีมต่อนะครับส่วนราคาก็เปิดออกมาที่ครึ่งควบลูกนะครับผม ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับสามลูกนะครับผมกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่แมนซิตี้พบกับอาร์เซนอลวันนี้นะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำสูงแรกแล้วก็เล่นสูงเต็มเวลานะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับวันนี้ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับผมนะเปอร์เซ็นต์การชนะนี่แบบเท่ากันเลยนะครับแมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นไปทางสูงดีกว่านะครับผมสูงแรกหรือว่าเล่นสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับส่วนใครที่จะไปเต็งนะครับวันนี้ก็ไปทางทีมเยือนก็ได้นะครับผมอาร์เซนอลนะครับทีมรองนะครับผมลองที่ครึ่งควบลูกนะครับผมก็น่าจะมีโอกาสที่จะเสมอกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ลองไปวิเคราะห์อีกทีนะครับผมสำหรับโปรแกรมก็วิเคราะห์ออกมาให้ประมาณนี้นะครับผมก็ไปเล่นสูงแรกสูงเต็มเวลาแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับโอเคใครที่สนใจโปรแกรมนะครับก็ติดต่อเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมสมัครได้ฟรีเลยนะครับรับไปใช้ฟรีๆเลยใครที่สนใจก็อย่าลืมทักมานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ